สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมหายไปหลายวันนะครับ หยุดช่วงปีใหม่นะครับ วันนี้แอดก็จะมา ลองไถตัวคูโบต้า KRT 140 Plus นะครับ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะไถให้ก่อน ก็คือตอนนี้มันเป็นดินแห้งๆนะฮะแต่ แอดตั้งฐานมาแล้ว เดี๋ยวจะลองไถให้ดูครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถคูโบต้าอเนกประสงค์ที่ใช้ในครัวเรือนนะครับคูโบต้า KRT 140 Plus นะครับ ตัวนี้มีกระบอกช่วยยกแล้วก็มีทะเบียนนะครับ เดี๋ยวแอดจะรีวิวรอบๆนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ตามช่องอาจจะหายไปหลายวันนะครับ เนื่องจากติดภารกิจครับ ส่งรถส่งอุปกรณ์นะครับ ยังคง เขาเรียกว่าครับยังคงทำคลิปต่อเนื่องลงช่องเรื่อยๆนะครับ ผมวันนี้ก็ขออวยพรเนื่องใน ช่วงวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ปี 2569 ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีนะครับ ใครที่ซื้อรถจากร้านแอดก็ดี หรือว่าจะซื้อจากร้านอื่นก็ดีขอให้ได้รถไปใช้งาน ให้คุ้มค่านะครับ ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมีโอกาสก็หวังว่าจะ กดติดตามช่องแอดแล้วก็สนับสนุน รถจากทางร้านนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวแอดจะมารีวิวตัว Kubota KRT 140 Plus นะครับ ตัวนี้มีกระบอกช่วยยกให้นะครับ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ผมสังเกตจะ กระบอกช่วยยกด้านกระบอกยกด้านหลังจะยกค้างได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆนะครับ โอเคครับ ครับแอดก็มารีวิวนะครับ ผมไอ้คูโบต้า KRT 140 Plus นะครับ ตัวนี้แอดเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนซีลสองข้างนะครับ เปลี่ยนซีลสองข้าง เปลี่ยนเบาะให้ เปลี่ยนหลังคาให้นะครับ เพราะหลังคาที่มามันแตกนะครับ เดี๋ยวจะทำ ระบบไฟให้นะครับ แต่ตอนนี้คือรถมันใช้งานได้นะครับ รถระบบไฟทำงาน แต่เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนเป็นระบบ Push Start นะครับ รถคันนี้ มีกระบอกช่วยยกมาจากโรงงานนะครับ ส่วนผานก็เป็นผาน3จานสวยๆเลยครับผม ผานหน้านี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยครับ ลูกค้าใช้งานมาน้อยมากครับ สีด้านหน้าก็แทบจะไม่ถลอกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยว แอดจะเอา ตัว Push Start แล้วก็ตัว เล่มทะเบียนให้ดูนะครับ ระหว่างนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับผม มาดูกัน ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ แอดตั้งราคาไว้ที่ 95,000 บาทนะครับ ก็ได้รุ่นท็อปไปเลยครับ มีทะเบียนครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ทำระบบไฟให้ อันนี้ทะเบียนนะครับ ชุดโอนครบนะครับ นี่ครับ เป็นชุด Push Start นะครับ เดี๋ยวแอดจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น ระบบ Push Start ก็คือเปิดสวิตช์นะครับ เปิด แล้วก็ on สวิตช์นะครับ จากนั้นกด Start ติดเลย ก็ที่จะทำให้ อาจจะเป็น KRT หนึ่งในไม่กี่คันนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ที่ทำระบบนี้ เดี๋ยวทำให้นะครับ จะได้เท่ๆ ไม่เหมือนใครครับ รถคันนี้ก็ได้เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ นี่คือสวยคำว่าสวยของแอดคือเป็นแบบนี้นะครับ เลขตัวถังรถนะครับ สวยแห้งอย่างนี้คือแบบนี้ครับ รถสวยต้องเป็นแบบนี้ ข้อสังเกตนะครับ KRT ต้องมีระบบ diff lock นะครับ ถ้าไม่มี diff lock เดี๋ยวรถติดครับวิ่งไม่ได้นะครับ ก็แอดฝากให้ความรู้นะครับสำหรับคนที่มองหา KRT นะครับควรจะมีระบบ diff lock นะครับ ถ้าไม่มีมาก็ให้ผ่านไปก่อน เพราะว่ารถเป็นรถขับเคลื่อน2ล้อหลังครับ ถ้าเกิดไม่มีระบบ diff lock นะครับ เวลาติดลมนะครับ จะค่อนข้างจะไปลำบาก ถ้าดูร้านอื่นๆน่ะเขาอาจจะไม่แนะนำให้กับ FC นะครับผมเรื่องระบบ diff lock นะครับ แต่แอดจะแนะนำนะครับ เวทถ่วงล้อนะครับเวทถ่วงล้อคันนี้มีมาด้วยนะครับ มีระบบช่วยยกนะครับนี่ครับ เวลารถต้องการเปลี่ยนล้อหรือว่าต้องการเขาเรียกว่าอะไรครับ ต้องการเปลี่ยนล้อหรือว่าต้องการยกเพื่อจะใส่ผานอะไรเงี้ยมีระบบนี้มาด้วยครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูครับ ยางหลังให้อยู่ประมาณ 70% ยางหน้าประมาณ 60% นะครับผม ใบมีดสวยๆเดิมๆเลยครับ สีเดิม แบตเตอรี่มากับรถนะครับ ถ้าจะให้แอดเปลี่ยนแบตให้ใหม่แอดก็ขอแค่1,000นะครับ 95,000 อาจจะขอแค่1,000เดี๋ยว จริงๆแบตรถรุ่นนี้แบต60แบต45 แอมป์50 แอมป์นะครับ จะอยู่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว แต่คือไอเนี่ยมันมากับรถครับ แอดก็อาจจะมันยังใช้ได้อยู่ ชาร์จแล้วก็ยังมีไฟอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ดีๆเลยก็เปลี่ยนให้ได้ครับ จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับล้อหน้าซ้ายก็อยู่ประมาณ 70% นะครับล้อหลังซ้ายก็อยู่ประมาณ 70% นะครับ หางยกค้างได้นะครับมีเดี๋ยวจะมีคลิปสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวแอดจะสาธิตเรื่องระบบ diff lock ระบบไอ้กระบอกช่วยยกให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรองแถมกรองไฮดรอลิกให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองตัวนี้ครับ ไส้กรองโซล่านะเกียร์ว่าง ระบบช่วยยกของตัว KRT นะครับ ต้องวางหางก่อนลืมเนี่ยฮะเนี่ยฮะ กระบอกจะลง ทีละข้างนะฮะลงข้างนี้ก่อนนะครับ พอสุดก็จะลงข้างนั้นต่อครับ เวลาเก็บเราก็ดันตัวนี้เข้าไปครับดันปุ๊บกระบอกก็จะเก็บข้างนี้ก่อนครับ แล้วก็เก็บข้างนั้น โอเค ประมาณนี้ครับระบบช่วยยก เดี๋ยวทำระบบไฟให้นะครับก็น่าจะทำให้ไฟหน้าติดไฟท้ายติดนะครับเนี่ยเผื่อ FC จะเอาไปใช้งานตามท้องถนนนะครับรถคันนี้มีทะเบียนนะครับนี่ทะเบียน เดี๋ยวติดปุ่มเหมือนรถแข่งเลยครับจะเอาไว้ตรงนี้ สวยๆครับเป็นระบบ Push Start นะครับเปิดการ์ดนะครับเปิดการ์ดก่อนเปิด on master switch จากนั้นกดปุ่ม start เท่ๆไม่เหมือนใครเดี๋ยวทำให้นะครับ